วันนี้มาปะทะกันแบบไฟแลบ Figma Make AI vs Designer ตัวเป็นๆ ใครจะเจ๋งกว่ากัน หลายคนอาจจะงง Make AI คืออะไร มันคือฟีเจอร์ใหม่ใน Figma ที่ช่วยเราสร้าง UI ได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น อ่ะ ลองดูนะ สั่งให้ Make AI สร้างปุ่ม ซื้อเลย ปึ้ง มาแล้ว แต่ฟอนต์อะไรเนี่ย สีไม่เข้าธีมเลย Designer อย่างเราเห็นแล้วอยากจะร้องกรี๊ด เพื่อน เฮ้ยแก ปุ่มนี้มัน เรา อย่าพูด ฉันเห็นแล้ว สี ฟอนต์ ตำแหน่ง ทุกอย่างมันผิด โอเค ยอมรับว่ามันช่วยประหยัดเวลาได้บ้าง แต่เรื่อง detail ความสวยงาม และความเป็น user friendly เนี่ย ยังต้องยกให้ Designer อยู่ดี Make AI เหมาะกับการทำ mock up เร็วๆ หรือเอาไว้เป็นไอเดีย แต่ถ้าต้องการงานคุณภาพ พึ่ง Designer เถอะ สรุป Make AI เป็นเครื่องมือที่ช่วยเราได้ แต่ยังไงก็แทนที่ความคิดสร้างสรรค์ และประสบการณ์ของ Designer ไม่ได้แน่นอน ใครอยากลองเล่น Make AI ก็ไปลองกันดูนะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย